สวัสดีครับนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ หายจากที่หายไปเนิ่นนานนะครับ วันนี้นะครับจะมาเผยแผ่บารมี พระสังกัจจายน์นะครับ หลวงพ่อเงินนะกรุวัดขวางนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวให้ชมผิวพรรณวรรณะนะครับ โอเคเนาะ ลองดูนะครับ นะพระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงินนะครับ กรุวัดขวางเนาะนะครับ สันนิษฐานอาจจะสร้างในปีพ.ศ. 2452 นะครับถึง 2462 นะประมาณนั้นนะครับ อยู่ในยุคช่วงปลายๆของหลวงพ่อเงินแล้วนะครับ เนาะ นะครับ ซึ่งในที่ปรากฏนะครับก็ได้หลวงพ่อเงินนะครับ ได้ปลุกเสกนะครับ แล้วก็นำไปไว้ที่กุเจดีย์วัดขวางนะครับ ซึ่งขณะนั้นก็มีโจรเนี่ยมาลักขุดกรุ นะครับไปเนาะจากนั้น ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ อาจจะ ควักปืนยิงนะครับ แต่ยิงไม่เข้านะ ก็อาจจะเป็นที่ล่ำลือมาตั้งแต่บัดนั้นนะครับ เนาะลองดูนะครับ ผิวพรรณวรรณะ นะครับ ของกุวัดขวางเนี่ย ผิวนอกนะครับ จะเป็นสีดำน้ำตาลนะครับ ผิวในเนี่ย อาจจะเป็นทองดอกบวบนะ ทอง ใสๆนะครับ หรือมีความซับซ้อนนะ ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆชมองค์นี้ก่อนนะครับลองดู นะครับ อย่างที่บอกเนาะ พระโบราณต้องมีความหด รัดตัวนะครับ ไม่เทอะทะนะ ไม่เทอะทะ นะครับ มาดูใต้ฐาน เห็นไหมมีรอยตะไบนะครับ แต่สัมผัสไม่ได้ อย่างที่บอกไปนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับ เป็นองค์ที่สวยมากเลยนะครับ ลองดูนะ อย่างแรกนะครับ เราจะเห็นพระหล่อโบราณเนี่ย เราต้องดูการประกบพิมพ์นะครับ เห็นไหมคุณจะเห็นนะครับเนี่ยร่องรอยการประกบพิมพ์เห็นไหมครับเนี่ย ร่องรอยการประกบพิมพ์ต่างๆนะครับเนี่ย ถ้าคุณเล่นกับไฟเนี่ยคุณจะเห็นเลย เห็นไหม เห็นว่าพระเนี่ย จะมีรอยบุบรอยยุบนะครับเอาลองดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นพระเนี่ยจะมีรอยบุบ หรือว่ารอยตะไบเนี่ยเห็นไหมเขาได้ทำการตะไบนะครับ เวลาประกบ เนี่ย เห็นไหมครับ เวลาประกบเนี่ยเขาตะไบเข้าไป นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะตะไบเก็บข้างนะ เพราะว่าความสวยงามเนาะ การประณีตนะครับ ผู้คนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขา ประณีตมากนะ เพราะว่าเขาบอกว่าได้บุญด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นผลงานของวัดด้วยนะครับ ดูนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับ พระสังกัจจายน์นะครับ ที่ว่ากันว่าเขามี2พิมพ์เนาะนะครับ พิมพ์แรกเนี่ยเป็นพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A กับพิมพ์ B นะ พิมพ์ A ก็เหมือนเป็นสังกัจจายน์พิมพ์เศียรโต น่าจะใช่เนาะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์สังกัจจายน์เศียรเล็กนะครับ เนาะลองดูนะครับ อย่างแรกนะครับ มาดูใบหน้าเนาะนะครับ ใบหน้านะครับ เห็นไหม ใบหน้าหน้าตานะครับ ไม่มีความคมแล้วเห็นไหมครับ นะ ไม่มีความคมอย่างที่บอกนะครับ ไม่มีความคมมีแต่ความหดรัดตัวขององค์พระนะครับ เรามาดูตรงนิ้วมือนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวไม่โฟกัสนะครับ ผมพยายามทำให้เห็นมากที่สุดนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวปึ๊บโอเคนะครับ คุณดูนะครับ หลุมอากาศพวกนี้นะครับ หลุมอากาศหรืออย่างหนึ่งเรียกว่าตามดนะครับ ที่ในพระหล่อโบราณเนี่ย ควรจะต้องมีเนาะ ควรจะต้องมีนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะ พวกตามดหรือตาหรือหลุมอากาศเนี่ยนะครับ หลุมอากาศก็คือรอยเดือดของโลหะนั่นเองนะครับ แต่พวกตามดเนี่ยเป็นพวกหิน พวกเศษดินเศษหินนะครับ ที่ติดมาจากมูลงัวต่างๆนะครับ ในพระหล่อโบราณเนาะนะครับ คุณดูนะครับ คราบออกไซด์ต่างๆนะครับ คราบขี้เบ้า เห็นไหม ยังติดแน่นอยู่เลยนะครับ นะ เห็นไหม จะติดตามซอกนะครับ ซอกที่เราไม่ได้เข้าไปสัมผัสนะครับคุณลองดูผิวนะครับ ผิวไม่มีความเรียบนะ เห็นไหม มีแต่รอยขรุขระนะครับ องค์นี้ถือว่าเดิมๆ สภาพเดิมมากนะครับ นี่จะมีผิวเปิดเล็กน้อย เล็กน้อยมากนะครับ เนาะ ผิวเปิดเนี่ย ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม คุณจะเห็นโลหะด้านในนะครับ จะออกสีส้มน้ำตาล เห็นไหมนะครับ พวกสนิม พวกออกไซด์ต่างๆนะครับ ก็อยู่ข้างในองค์พระนะครับ อย่างที่บอกเนาะ เดี๋ยวไม่โฟกัส มาดูนะครับ เห็นไหม ผิวพรรณวรรณะ นะครับ ไม่เรียบไม่ตึงนะครับ เห็นไหม ดูเส้นนะครับ เส้นสังกจะเส้นสังกตินะที่พาด นะครับ คุณจะเห็นเนาะความ เป็นหล่อโบราณนะครับ ไม่คมชัด ไม่ลึกซึ้ง แต่มีความรัดตัว มีความรัดตัวนะครับ ขององค์พระ นะ มาดู เดี๋ยวผมซูมให้อีกนะครับ ลองดูซิว่าจะ เห็นชัดไหม โอเคก็ชัดอยู่นะครับ นี่คุณจะเห็นพวกเนื้อเกินเนื้อล้นนะครับ ของ องค์พระเนาะ นะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณา นะครับ ในการดูพระรูปหล่อ โบราณก็ได้นะครับ ดูนะครับเห็นไหม สวยมากนะครับ องค์นี้งดงามเหลือเกินนะครับ เกินที่จะบรรยาย เอาคุณดู ตรงเท้าบ้างนะครับ เห็นไหม คุณจะเห็นร่องรอยนะครับ ของการแต่งแม่พิมพ์ เห็นไหมครับ เห็นไหม เขาเรียกว่าไม้เสนียดเนาะนะครับ เป็นไม้ในการตกแต่งนะครับ คุณดูนะ ตรงขาบริเวณขานะครับ เห็นไหม ในการตกแต่งองค์พระนั่นเองนะครับ คุณดูนะครับ ขี้เบ้าต่างๆเนี่ย มันจะมาพร้อมกับ การที่เราไม่ได้สัมผัสนะครับ เอามาดูบริเวณฐานบ้าง นะครับ ใต้ฐานอย่างที่บอกนะครับ ฐานพิมพ์วัดขวางเนาะ จะเป็นฐาน2ชั้นเนาะ คุณดูนะครับ ฐาน2ชั้น ฐานเรียบนะครับ บางองค์อาจจะมีโค้ดนะครับ และบางองค์อาจจะไม่มีโค้ด โค้ดจะเป็นโค้ดนะเนาะนะครับ เป็นโค้ดนะนะครับ นี่คุณดูรอยตะไบนะครับ เห็นนะครับ แต่ สัมผัสไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกเนาะ นะครับ เขาว่ากันว่านะครับ พิมพ์ที่มีโค้ดเนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์ที่ ชาวบ้านนะเขาพบเจอนะครับ ชาวบ้านเขาพบเจอแล้วเขาก็ บูชานะครับ แต่พิมพ์ที่ แต่องค์ที่ไม่มีโค้ดนะครับ เขาสันนิษฐานว่า เป็นองค์ที่ พวกโจรนะครับ ลักขโมยไปนะลักขโมยไปนะครับ ข่าวว่ากันว่าเป็นพิมพ์พระสังกัจจายน์นะเป็นส่วนใหญ่นะครับ พระสังกัจจายน์พระ <coughs> พิมพ์นิยมฐานสูง นะครับ แล้วก็พิมพ์ขี้ตาเนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์แป๊ะยิ้ม นะครับ เป็นพิมพ์แป๊ะยิ้มเนี่ยเขาบอกว่า น่าจะออกจากวัดท้ายน้ำนะครับ ไม่ใช่วัดขวางเนาะนะครับ ก็ไม่รู้ยังไง นะครับ เราก็เล่นเท่าที่เรา รู้จักนะครับ เรียนรู้มาศึกษามานะครับ ขอให้เป็นพระแท้ก็พอ นะครับเนี่ยคุณดูนะครับ แล้วคุณดูนะบริเวณตรงนี้นะครับ คุณดูให้ดีนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ เขาเรียกว่า หนอนเห็นไหมครับ รอยหนอนเนี่ยต่างๆ จะมีในพระหล่อโบราณเป็นจำนวนมาก หรือว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเกิดจากการ บล็อกนะครับ เกิดจากบล็อกที่มีรอยแตกนะ หรือว่าบล็อกเนี่ยที่มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ใน หล่อโบราณนะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับพระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงินนะครับ กรุวัดขวางเนาะนะครับ นี่จะเป็น เศียรโตพิมพ์บีนะ น่าจะใช่นะครับ เศียรโตพิมพ์บีนะครับ ลองดูใบหน้าตรงนี้นะครับ เห็นไหม อย่างที่บอก 1 พระมีความหดรัดตัวนะครับ 2 ไม่มีความตึงความคมนะครับ เห็นรอย ก็จริงแต่สัมผัสไม่ได้นะครับ ร่องรอยพวกนี้นะครับ จะไม่คมนะครับ ไม่คมเนาะเท่าพระหล่อใหม่นะครับ คุณดูนะครับ และสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะบอกว่าคนเรานะครับทำอะไรย่อมได้อย่างนั้นเสมอนะครับ คุณทำความดีไปเถอะ นะ สักวัน ก็จะมีสิ่งดีๆตอบแทน เช่นกันนะครับ โอเคเนาะนะครับ ผมก็มาเผยแพร่บารมีหลวงพ่อเงิน กุวัดขวางนะครับ พิมพ์พระสังกัจจายน์ เศียรโต นะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ นะ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์คุยกันเนาะ คอมเมนต์พูดคุยกัน นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ